สองอันเหรอ
จะอันเดียวให้เลือกอันเดียว
อันนี้แล้วกัน
ด่าได้ตาดีเสีย นั่นก็คือ
เมื่อกี้เอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่เอา
มี
ไม่ได้
เอาสละสิทธิ์ไม่รู้นะ
แม่เอาคอนเทนต์ ทำการเต้น
จับฉลากจับฉลาก
มีการจับฉลากด้วยอันไหนเนาะเมื่อกี้อันนี้ก็แล้วกัน
แอน จับมาไม่รู้จะได้อะไร แตน
เต้นเต้นเต้นอะไรเอ่ย
ไอ้สุด
บลูเบอร์รี่น้ำหอ
น้ำหอมน้ำหอมเลย
มมา โอ้โห ของโปรดเลยน้ำหอมก็หมดด้วยอ่ะ
เขาชอบเขาชอบเขาชอบไม่
เขาชอบน้ำหอมอ่ะ
อันนี้ ที่บอกว่าอันเนี้ยไม่กล้าให้เลือกเพราะว่าอันนี้มาจากลอนดอนเลยพี่แอลกา
หวายได้ของดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อีกอันมันจะเป็นกุชชี่
ขอบคุณนะคะพี่เดียหนูอยากได้น้ำหอม น้ำหอมไม่มีใช้เลยอ่ะ
ฉีดเลยฉีดเลย
ขอใครก็ไม่
แบรนด์นี้หอมมาก
แน่รู้อีก แย่งแม่ใจ
ฉีดเลยฉีดเล
อ่ะ
ย
คนชอบน้ำหอมเนาะ
ชอบจริงๆแม่หนูเป็นคนที่ชอบแบบเป็นชีวิตจิตใจอะไม่รู้หนูชอบ
แม่แพ้น้ำหอม
เงินหมื่นกับน้ำหอมไหมน้ำหอมยังดีใจกว่าเงินหมื่นนะ
เพราะว่าแกะไปนิดนึงเพราะว่าเราชอบดูว่าของมันแพ็กเกจไงอันนี้ทอยนะจ๊ะ
น่ารัก
บลูเบอรี่จ้าฉีดเล่
นี
ย นี่
โอ้โห
นี่
กลิ่นหอย
ไม่ต้อยเออ
เสร็จกูวะจัน
เอาไป
ถูกใจถูกใจ
ขอบคุณนะคะโอ้โหถูกใจทุกอย่างเลย
ค่ะ